กับสวัสดีค่ะ เอฟ ซี ช่องนุชน้อยนำโชคทุกๆคนค่ะมื้อนี้นุชน้อยนำโชคก็ได้เดินทางมาติดตามเรื่องราวความฝันของแม่ดาวค่ะ แม่ดาวนี่เพิ่นฝันค่ะท่านผู้ชมฝันเห็นกำนันค่ะ กำนันของหมู่บ้านเพิ่นนี่แหละค่ะท่านผู้ชมที่เสียชีวิตไปแล้วค่ะ มาชวนแม่ดาวค่ะ มาชวนแม่ดาวนี่ไปเบิ่งดินค่ะท่านผู้ชม ดินอยู่ฝั่งลาวเพิ่นว่ามันจึงถูกค่ะท่านผู้ชม แม่ดาวก็ได้ไปค่ะ ไปผัดไปพ้อกับสามีเก่าของเพิ่นค่ะ ที่เสียชีวิตไปแล้วค่ะท่านผู้ชม เพิ่นก็มาถามไถ่นี่แหละค่ะท่านผู้ชม ถามไถ่สารทุกข์สุขดิบนี่ค่ะ กับแม่ดาวเนาะค่ะเนาะ แม่ดาวเพิ่นก็มีตัวเลขค่ะท่านผู้ชม มีตัวเลขมาฝากท่านผู้ชมเนาะค่ะเนาะเป็นแนวทางค่ะ ตัวเลขความฝันของแม่ดาวที่เพิ่นสิให้งวดนี้สิเป็นตัวใดเนาะค่ะ ตอนนี้นุชน้อยนำโชคก็อยู่กับแม่ดาวแล้วค่ะ เฮาก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของแม่ดาวพร้อมๆกันค่ะ ไปค่ะ กับสวัสดีค่ะแม่ดาวค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะแม่ดาวค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็ได้เดินทางเนาะค่ะเนาะไปติดตามเรื่องราวความฝันคือเก่าล่ะค่ะท่านผู้ชม ก็เลยได้มาแวะกินก๋วยเตี๋ยวนำแม่ดาวค่ะ ก็เลยถามไถ่เรื่องความฝันนี่แหละค่ะท่านผู้ชม แม่ดาวเพิ่นว่าเพิ่นฝันอยู่ค่ะท่านผู้ชม เรื่องราวความฝันของแม่ดาวนี่เพิ่นสิฝันจั่งใดก็ให้แม่ดาวเพิ่นเว้าให้ฟังเนาะค่ะเนาะ แม่ดาวฝันว่าจั่งใดคะ
โอ้ย ฝันว่า อั่น พ่อ พ่อใหญ่ไอ้กำนันเก่าเนาะ เพิ่น เพิ่น ไอ้ เพิ่นมาชวน เพิ่นว่า อั่น สิพาไป อั่น เบิ่งดินเมืองลาว เพิ่นว่าเออ
ค่ะ
ดินเมืองลาวทางใดล่ะ ข้อยเลยว่ามันดินมันถูก เพิ่นว่า บัดนี้เมียเพิ่นน่ะก็สิไปนำกันหั้นนะ เมียเพิ่นน่ะ
เมื่อเมียของพ่อใหญ่กำนันบ่
เออ แม่ป้านั่นเลาก็ไปคือกัน
อ๋อ
บัดนี้
ค่ะ
หม้องเพิ่นอยู่น่ะคือจั่งเพิ่นสิตักบาตรเรือนหรืออิหยังนี่นะ
ค่ะ
บัดนี้คนก็หลาย บัดเมียพ่อดวงใจผู้อยู่ในบ้าน แม่ป้า อั่น ป้าจิตนั่นเลาก็ไปคือกัน
ค่ะ
เออ ก็เลยคุยกันว่า เออ อั่น ไปกันดินอยู่แถวใดล่ะ เพิ่นว่าไปศรีเมืองใหม่ไปทางพู้นล่ะ ทางเมืองลาว เพิ่นว่า ญ้อนมันดินมันถูก
อืม
เพิ่นว่านะ
ค่ะค่ะ
ไปเบิ่งข้อยก็บ่ได้ถามว่ามันไร่เท่าใด ข้อยก็บ่ได้ถามนะ
ค่ะ
บัดนี้ก็ไปคุยกันไปคุยกันมาก็กินข้าวกินน้ำ คนมาหลายหลายเพิ่นว่าหั้นนะ
ค่ะ
มาเรือนเพิ่นก็เรือนบ่แอ้มคือของข้อยจั่งซี้ล่ะ
อืม
เออ
เรือนโล่ง ๆ บ่ค่ะ
เออ เรือนโล่งโล่งมันเป็นนำทุ่งนา ทุ่งนาเพิ่น เพิ่นอยู่เถียงนาคือ
อืม
แต่ว่าเพิ่นก็แอ้มปูนอยู่
ค่ะ
แต่ว่ามันหั้นบ่มิดชิดจั่งซี้นะ
ค่ะ
เออ ม่วนม่วนหม้องเพิ่นเฮ็ดผ้าแต่งพาขาวหยังก็ยาวไปจั่งซี้นะ
อืม
เพิ่นเฮ็ดยาวยาวไปเพิ่นว่าเรือนเพิ่นน่ะ เออ
ก็ได้ไปเรือนไปซานของพ่อใหญ่กำนันเก่า
อือก็ไปอยู่ไปนั่นล่ะ
ค่ะ
จั่งว่าเพิ่นชวนข้อยว่าพาข้อยไปเบิ่งดิน
อ๋อ
เออ
ค่ะ
บัดนี้ไปบัดข้อยก็เลยว่า โอ๊ย ปวดเหี่ยวข้อยไปเหี่ยวก่อนเด้อข้อยว่าเนาะ
ค่ะ
บัดนี้ข้อยก็ไป ไปไปเหี่ยวบัดไปพ้อพ่อใหญ่ข้อยนี่เพิ่นก็เข้ามาจั่งซี้นะ
อ๋อ ก็ไปพ้อพ่อใหญ่
เออไปพ้อเพิ่น เพิ่นก็ว่า
ค่ะ
เพิ่นหบเพิ่นเห็นก็นั่งเหี่ยวอยู่ก็ว่าโอ๊ยอย่าเข้ามาเด้อ อั่นไผล่ะเข้ามาเขาว่าเนาะ มันก็คือจั่งสิ
ค่ะ
ไปเยี่ยวในห้องน้ำบ่คะ
เหี่ยวน่ะเออเหี่ยวห้องน้ำ
ค่ะ
แต่ว่าว่ามันบ่
อืม
มันบ่เป็นห้องน้ำมันเป็นคือห้องเรือนจั่งซี้นะ แต่ว่าเหี่ยวก็บ่เหี่ยวบ่ออกดอกแต่ว่าอั่นก็คือเราปวดเหี่ยวเราสิไปเหี่ยวจั่งซี้นะ
ค่ะ
ค่ะ
ผัดมีคนมาก่อนจั่งซี้แม่นบ่คะแม่
อืม
ก็เลยบ่ทันได้เยี่ยว
บัดนี้เพิ่นเออเพิ่นก็หอบผ้ามาเพิ่นว่าเพิ่นสิซักผ้า
ค่ะ
อืม ผู้เพิ่นเสียพ่อข้อยน่ะ
อืมผัวเก่าเนาะผู้เพิ่นเลาเสียไปแล้ว
ข้อยก็เลยว่าเออผัวเก่านั่นล่ะเออผู้เลาเสียไปแล้ว
ค่ะ
เพิ่นก็นุ่งเสื้อกันหนาวแนวมันหนาวเพิ่นว่าทางเพิ่นน่ะนะมันหนาวเพิ่นก็นุ่งเสื้อกันหนาวผืนบ่เคยนุ่งผืนใหญ่ใหญ่เสื้อกันหนาวเพิ่น
ค่ะ อ๋อ
บ้านข้อยก็เลยว่าโอ๊ยเอาไว้นี่ล่ะสิซักให้ดอกก็ว่าให้อันนี้ก่อนเหี่ยวก่อนข้อยเลยว่านะ
ค่ะ
เออบ้านเพิ่นก็ถามว่าเฮ็ดไร่เฮ็ดนาได้ข้าวหลายปานใดอิหยังเพิ่นก็ถาม
ค่ะ
ข้อยก็เลยว่าบ่ได้หลายแหล้วข้อยว่าแนวข้าวเหนียวมันก็ได้สิบกว่าสอบนั่นล่ะข้อยก็ว่าเนาะว่า
ค่ะ
บัดทีนี้ข้าวจ้าวมันก็ได้หลายอยู่แต่ว่ามันก็กินบ่เบิดดอกผู้เดียวข้อยก็เลยว่านะเพิ่นก็บอกข้อยว่าแต่สู้สู้จั่งซี้นะ
ค่ะ อ๋อ
อดเอาเด้ออิหยังเพิ่นก็ว่าจั่งซี้นะ
โอ้
เพิ่นมาให้กำลังใจเนาะ
ก็ได้ไปถามข่าว
อืมข้อยก็เลยรู้เมื่อนั่นนะ
ค่ะ อืม
พ่อกำนันเก่านี่เพิ่น เพิ่นยังมีชีวิตอยู่บ่คะคุณแม่
บ่แหล้วเพราะกำนันแดงเลาก็เสียแล้วเนาะ
อ๋อค่ะ
เสียแล้วเนาะค่ะเนาะ
อืมเสียก่อนพ่อใหญ่อืม
คือ คนยังมีชีวิตอยู่นั่นคือเมียเพิ่น แล้วก็
แม่น แม่แม่ป้าประกิตอยู่ใน
ค่ะ
ป้าอีกผู้หนึ่ง
บ้าน อืมแม่ป้าเมียพ่อลุงใจนั่นนะ
ค่ะ ที่ไปนำกันยังมีชีวิตอยู่ คือผู้หญิงสามคนนี่
สามคน
ยังมีชีวิตอยู่ทุกคนแต่ว่าผู้ชายพ่อกำนันผู้เพิ่นมาชวนนี่เสียชีวิตแล้ว
แม่น เพิ่นเสียแล้ว
บัดนี้
อืม
พ่อบ้านของคุณแม่ก็เสียแล้วเนาะค่ะเนาะ
แม่น
เพิ่น พ่อกำนันนี่ก็เว้าก็คุยปกติแม่นบ่คะคุณแม่
คุยกันแบบคือคนบ่ตายบ่หยังนี่แหล้วก็นั่งคุยกัน
อื
ค่ะ
เนาะ
ม ค่ะ
ก็คุยกัน
เคยฝันเห็นเพิ่นจักเทื่อบ่คุณแม่
บ่บ่บ่เคยฝันจักเทื่อนี่ล่ะกำลังฝันเห็นเพิ่นแต่พ่อบ้านเพิ่นเสียไปก็นี่ล่ะเทื่อที่สองที่ฝันเห็นเพิ่นนะ
อ๋อค่ะ
ค่ะ
อืม
คือพ่อกำนันเหมือนเพิ่นมาชวนแล้วก็ให้ไปพ้อกับพ่อบ้านของคุณแม่อยู่บ่ในใจคิดว่าจั่งซั้น
เออก็อาจก็อาจสิแม่นบ่จักนะ
ค่ะ
เออเผื่อว่าเพิ่นน่ะสิอยู่นำกันจั่งซี้นะ
ค่ะ
คิดว่า
ค่ะ
อือ
ไปพ้อเพิ่นนี่ก็ได้ เพิ่นก็ได้ถามข่าว ถามคาวเนาะค่ะ พ่อบ้านเนาะ
ถามอืมเพิ่นก็ถามว่าอยู่จั่งใด
ช่วงนี้มันก็เป็นช่วงเก็บเกี่ยวเนาะ เป็นฤดูเก็บเกี่ยวที่เพิ่งแล้วเนาะคุณแม่เนาะ
อืม
คุณพ่อเพิ่นอาจสิเป็นห่วงหรืออยากให้กำลังใจคุณแม่เนาะ
ก็จั่งซั้นตั่วมันจั่งฝันเห็น
ก็ คุณแม่เพิ่นก็อยู่ผู้เดียวล่ะค่ะท่านผู้ชม ก็ขายของอยู่
อืม
บ้านนี่ล่ะค่ะ เพิ่นอาจสิมาสื่อโดยตรงบ่ได้ก็เลยเป็นพ่อกำนันมาชวนไป ผัดไปพ้อคุณพ่อแม่นบ่คะคุณแม่
อืม แต่ว่าเพิ่นก็สมบูรณ์คือเพิ่นบ่เป็นหยังนี่แหล้วอืมเพิ่นก็ย่างมาคือเพิ่นสมบูรณ์คือไปเฮ็ดเวียกนำกันแต่กี้
อ๋อ คือจั่งคนบ่เป็นหยังนี่เนาะ
อืมพ่อกำนันก็คือกันเพิ่นก็ย่างคุยเพิ่นโดยเพิ่นเสื้อเสียบในเพิ่นก็คือเก่าเพิ่นนั่นแหละ
อ๋อ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
บัดนี้อายุพ่อกำนันคุณแม่รู้บ่
บ่บ่รู้ว่าเพิ่นเท่าใด แต่ว่าเพิ่นเป็นอ้ายพ่ออยู่เรือนนี่อยู่
ประมาณได้บ่คะคุณแม่
ประมาณจัก จักเพิ่นเป็นอ้ายจักปีจั่งซี้นะ จักเพิ่นเกิดศูนย์หยัง
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็บ่เป็นหยังค่ะคุณแม่
เออ
ถ้าบ่รู้ก็บ่เป็นหยังบัดนี้ถ้าให้คุณแม่ตีตัวเลข
เออ
จากความฝันของคุณแม่นี่คุณแม่สิตีตัวใด
จักสิว่าจั่งใด <laughs> บ่รู้คือกัน
งวดนี้คุณแม่มักตัวใด
แต่ว่า แต่ว่างวดนี้นั่นบ่มักคือศูนย์ห้าห้า
ศูนย์ห้าห้า
ศูนย์ห้าห้า สองกับหนึ่งหนึ่งสองซื้อมาแล้ว หนึ่งหนึ่งสองก็ซื้อมาแล้วก็ศูนย์ห้าห้า
ค่ะ
ศูนย์ห้าห้า
หกห้าห้านะซื้อม่วนม่วนเจ้าของซื้อมาแล้ว
ค่ะ
ศูนย์ห้าห้า หกห้าห้า
อืม เพราะว่าไอ้คือ อั่น พ.ศ. เกิดเพิ่นมันสองห้าศูนย์ห้าจั่งซี้นะ ข้อยก็เลยซื้อศูนย์ห้าห้าหกห้าห้า
อืม
ข้อยมักตัวนี้ว่าซั่นซะ
อืม
แต่ว่าถูกบ่ถูกก็อย่าว่ากันเด้อตัวนี้แนวเออแนว
ค่ะก็เป็นแนวทางเนาะค่ะความฝันเนาะค่ะ
เพราะว่าตัวนี้ข้อยซื้อ ข้อยคิดมาข้อยก็ซื้อจั่งซี้นะ
ค่ะ ศูนย์ห้าห้า หกห้าห้า
อืม แล้วก็หนึ่งหนึ่งสองข้อยซื้อ
กะ หนึ่งหนึ่งสองเนาะ
อืม อืม
ค่ะ
เป็นตัวเลขที่คุณแม่มักเนาะ
แม่น นี่แหละก็ซื้อ
ก็มันก็เชื่อมโยงเกี่ยวโยงกับ
อืม
พ.ศ. เกิดหรือมีตัวเลขของพ่อบ้านของคุณแม่เนาะ
อืม พ.ศ. เกิดเพิ่นก็สิสองห้าศูนย์ห้าเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
เออ ตัวนี้ว่าสิซื้อไอ้ศูนย์ ศูนย์อิหยังเนาะ มันบ่มี
บัด
กับว่าสิ
ลอตเตอรี่เพิ่นบ่มีเนาะ
เออ บ่มีว่า
ค่ะ
ว่าสิซื้อ ว่าสิซื้อหนึ่งหนึ่งสองมันก็บ่มี มันได้แต่ตัวกลับ มันได้สองสองหนึ่ง ได้สองหนึ่งหนึ่งซี้นะ
ค่ะแต่ว่าตัวเลขที่คุณแม่มักคือหนึ่งหนึ่งสอง
เออ แม่น ว่าสิซื้อ อั่น ห้า ห้าห้าศูนย์ซี้มันก็บ่มี
ค่ะ
มันมีแต่ศูนย์ห้าห้าจั่งซี้นะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ
อืม
แม่ดาวเพิ่นก็เป็นคนฝันแม่นค่ะท่านผู้ชม ตีตัวเลขก็แม่นค่ะท่านผู้ชม รอบนี้เพิ่นว่าเพิ่นบ่ได้ตีเอาจากความฝันเนาะคุณแม่เนาะ แต่ว่าก็เชื่อมโยงกับความฝัน
แม่นคือ
เชื่อมโยงกับ
แต่ว่า
ตัวเลขเกี่ยวกับคุณพ่อล่ะค่ะท่านผู้ชม
งวดก่อนน่ะมันก็เกือบถูกอยู่เดะเนาะ
ค่ะ
มันมันเก้าหนึ่งเนาะ
ค่ะ
บ้านเลขที่ข้อยมันหกหนึ่งจั่งซี้นะ
ค่ะ ค่ะก็เป็นตัวเดียวกันเนาะค่ะ
ค่ะ
เออก็ตัวเดียวกัน
เก้ากับหกตัว
ค่ะ
เออ
เดียวกันค่ะคุณแม่
เก้ากับหกตัวเดียวกัน
ค่ะ ความฝันของคุณแม่มีหยังเพิ่มเติมบ่
บ่จ้ะ บ่มี
ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณแม่ดาวหลายๆเนาะค่ะ ที่มาให้แนวทางความฝันกับท่านผู้ชมของเราเนาะค่ะ ขอขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้นุชน้อยนำโชคก็สิพาท่านผู้ชมนี่มาเบิ่งตัวเลขความฝันของแม่ดาวเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
แม่ดาวนี่เพิ่นฝันค่ะท่านผู้ชมฝันเห็นกำนันค่ะ กำนันของหมู่บ้านเพิ่นนี่แหละค่ะท่านผู้ชมที่เสียชีวิตไปแล้ว มาค่ะ มาชวนแม่ดาวค่ะ ไปเบิ่งดินค่ะเพิ่นก็มีเมียเพิ่นไปนำแล้วก็ป้าอีกคนหนึ่งค่ะท่านผู้ชม ป้าอีกคนหนึ่งไปนำกันค่ะ ไปก็ไปบ้านเพิ่นนี่แหละค่ะ บ้านเพิ่นก็อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะค่ะเนาะ อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาไปก็เพิ่นว่าบ้านก็เป็นบ้านแบบโบราณนี่แหละค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าก็บ่ได้ปิดดีปานใดค่ะท่านผู้ชมบ่ได้แอ้มเนาะ บัดนี้คุณแม่เพิ่นก็ปวดเยี่ยวค่ะ ปวดเยี่ยวสิไปเยี่ยวไปเข้าห้องน้ำกำลังไปนั่งลงค่ะบ่ทันได้เยี่ยวค่ะ สามีของเพิ่นค่ะก็มาหาค่ะท่านผู้ชม หอบเสื้อผงเสื้อผ้าสิไปซักค่ะท่านผู้ชม บัดนี้แม่ดาวเพิ่นก็เลยว่าเพิ่นสิซักให้เนาะค่ะเนาะเพิ่นก็เลยได้ถามค่ะ ถามข่าวถามคราวนี่แหละค่ะว่าข้าวปีนี้ได้จักสอบข้าวเหนียวได้จักสอบข้าวเจ้าได้จักสอบ ค่ะท่านผู้ชมแม่ดาวเพิ่นก็มีแนวทางตัวเลขมาฝากท่านผู้ชมค่ะ แนวทางตัวเลขของเพิ่นก็ศูนย์ห้าห้า หกห้าห้า หนึ่งหนึ่งสองค่ะก็ให้ท่านผู้ชมนี่พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะนี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขของแม่ดาวค่ะงวดประจำวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คลิปนี้นุชน้อยนำโชคก็ขอให้ท่านผู้ชม มีโชค มีลาภร่ำรวยร่ำรวย เฮงเฮงปังปัง โชคโชคหมานหมานกับความฝันของแม่ดาวกันทุกคนค่ะ สุดท้ายนี้นุชน้อยนำโชคก็ขอฝากช่อง นุชน้อยนำโชค ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้นุชน้อยนำโชคนำแหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ